สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูจินในรายวิชาการงานอาชีพ ครูจินจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกสวมใส่เสื้อผ้า ให้เหมาะสมกับวัย และรูปร่างของผู้สวมใส่กันค่ะ เด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปกันเลย
การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับวัย แบ่งออกเป็น 3 วัย คือ 1. วัยเด็ก วัยเด็กควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส มีลายการ์ตูน และสวมใส่สบาย 2. วัยรุ่น วัยรุ่นควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส แบบสุภาพ เคลื่อนไหวได้คล่องแคล่ว และ 3. วัยผู้ใหญ่ วัยผู้ใหญ่ควรเลือกสวมใส่เสื้อผ้า สีเรียบๆ ไม่ฉูดฉาด มีลวดลายน้อย เพื่อให้ดูเรียบร้อยและมีบุคลิกภาพดี การเลือกสวมใส่เสื้อผ้าให้เหมาะสมกับรูปร่างของผู้สวมใส่ คนที่มีรูปร่างสูงใหญ่ ควรเลือกเสื้อผ้าที่มีลวดลายตามขวาง เพื่อปกปิดหุ่นให้ดูกว้างขึ้นหรือเตี้ยลง เช่น ผู้ชายควรสวมเสื้อผ้าตามลายขวาง ผู้หญิงสวมใส่กระโปรงบาน คนที่มีรูปร่างเตี้ยควรจะเลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่มีลวดลายตามทางยาว เพื่อให้ดูสูงเพรียวขึ้น ปกเสื้อที่ใส่ไม่ควรใหญ่เกินไป เพราะจะทำให้คอสั้นและดูเตี้ยลง
เด็กๆ ก็ได้เรียนรู้กันไปแล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะสำหรับวันนี้ครูจินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ